เวลา 16:21 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกโทและตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายประจำปีการศึกษา 2559 ถึง 2560 รวม 789 คนในการนี้พระราชทานปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการพัฒนาสังคมแก่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีซึ่งสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วยทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการทหารด้านการบินและพระราชกรณียกิจด้านต่างๆในการช่วยเหลือประชาชนนอกจากนี้พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ3คน มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายจัดทำยุทธศาสตร์และดำเนินภารกิจตามแนวคิดมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นสู่สากลมุ่งเน้นการพัฒนาส่งเสริมเผยแพร่สรรพศาสตร์ทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมประเพณีน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาต่อยอดสู่การพัฒนาเพื่อบ่มเพาะบัณฑิตให้มีทัศนคติที่ดีและถูกต้องเป็นพลเมืองดีตลอดจนสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนให้กับท้องถิ่นและประเทศชาติ